กินอิ่มเจ้าจะได้สลาย
กินเลยเด้อตามสบายเนาะไปเอาเก้าอี้มา เด็กแก้เฮ็ดหยังสาวไรอะ
เออ
เฮ็ดเอส้มตำให้น้อง
โอ้ เจ้ากินบ่ได้บ่ฮัม
น้องก็กินเผ็ดบ่ได้
แม่นขนาดข่อยยังว่าเผ็ด เนาะ มานั่งใกล้ๆเอื้อย โอ้ทุกคนมีข้าวกับเจ้าข้าวเหนียวป๊าบ
แต่ข้าวเจ้าบ่มีหรอวะ
นี่เราเลยเอาข้าวเจ้า
คือบ่เห็นสลาย
ทุกคนเรามานั่ง
นี่ข้าวเจ้าบ่
ฮะ
ข้าวเจ้า บ่มีหรอวะ
มาเด้อ FC เด้อ
สบายดีสบายดี พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน อยู่พุ่นบ่
จ้ะตาม
บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้กะ มาพบพ้อกับสาวกึ่มคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สาวกึ่มพามา กินข้าวบ้านพี่เอเนาะพี่น้องแล้วก็สิพาไปเบิ่งห้านขายเครื่องเพิ่นว่า
ว่าสาวกึ่มมันยังดังตอกๆกันตรง
ขายเครื่องสังฆภัณฑ์โอ้
เนาะคือดังตอกตอก
ทองคำได้สลาย
ว่าถือทองคำ
สายจะถือกระเป๋าบ่
แหน่มันดังอีหยังนี่
มันมีคำได้นะ นะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆพามา ชมเดินชมร้านพี่เอป้อพี่น้องผู้ เพิ่นขายเตากงเตาแก๊สได้สลาย
โอ้เพิ่นขายพัดลมบ่
ขายครบเบิดเลยอ้าวในห้านเพิ่นนะครับแท้นี่ อืม อืม พี่แตงโมห้านนี่พี่ ปอโท ห้านใหญ่อีหลีเหรอสบายดีพี่เอ ห้านอยู่แถวใดพี่เอนี่เขาเอ่ยเนี่ยฮะพี่กัดนี่ ฮะ
บ้านสวัสดี
บ้านสาวัตถีอำเภอใดก่อนนี่ โอ้อำเภอเมืองเนาะ จังหวัดขอนแก่นพี่น้องเอ้ยว้าห้านเพิ่นเนาะ
ใหญ่อลังการ
แม่นห้านขายเฟอร์นิเจอร์ขายเครื่องไฟฟ้าพี่น้อง
น้อยตัวนี้ซ้ำนี่
ฮะ
มันน้อยก็ซ้ำนี่
เออต่อไปก็สิบ่มีหม่อนไว้และเครื่องเจ้านี่
มองมาแล้ว
ใครอยู่ใกล้ขอนแก่นแถว บ้านนั้นก็ห้ำ เสาวิธี บ้านนั้นก็ เสาวัทีเอิ้นยากเนาะพี่น้อง มาอุดหนุนซอยเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยป้อเสาไรเอ้ย จะไปยืนดูพัดลมเย็นอยู่บ่ฮะ
โอ้เย็นเลยเนาะพัดลมไม้น้ำบ่นี่
แม่น
ไม่น่า
คอยรีวิว FC เบิ่งก่อนเดี๋ยวพี่จะมาซื้อน้ำหมูไก่นี่ แม่นเบิ่งเด้อพอขับไปในผู้เสร็จผู้ เพิ่นเสร็จคักได้พี่น้องจะมันบ่เกลี้ยง
มีแต่คุณ
โอ้ เสื้อนะเสื้อน้ำมันก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้ห่านอ้ายเพิ่นสะอาดสะอ้างอันนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มีฝุ่นเด้ อนามัยดีๆเนาะ เออ เออพี่น้อง
มีแต่คุณมันไก่หลวง
เตารีดก็มีพี่น้อง แล้วก็มีอิหยังเกาะ เครื่องบดซีนเท่าไหร่ เครื่องบดซีนก็มี ตู้กับข้าว ฮ้านพี่เอเพิ่นพี่น้องเอ้ยรีวิวให้เพิ่น ผู้ใดสนใจกะมาอุดหนุนซอยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกะ ใจบุญสุนทานเนาะซอยเหลือซอกกึม เอิ้นมากินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนอยู่ซานอันนี้กะเป็นห้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยห้านขายเครื่อง ใช้ไฟฟ้าขายเฟอร์นิเจอร์ขายผ้าม่านตู้กับข้าว เตียงนอนก็มีป๊อโต คักแท้นี่สาวหลาย จะได้มืออยู่เฮือนเด้ จะได้มือใส่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะงามมะลิเหรอ โตบ่พอมีนี่มาเห็นเสียงได้แล้วนี่เนาะ เจมให้ลูกชายคนเดียวนี่น่ะ ลูกชายคอยนอนนี่พอดีได้คนเดียวนี่ ลูกชายข่อยแห่ง สอมเจ้านี่แหละใหญ่กว่าเจ้าอีก โอ้พี่น้องเอ้ย ตู้เสื้อผ้าเพิ่น ผู้ใดก็มาอุดหนุนซอยเอื้อยเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ย โอ้โต โอ้คักคักคักพี่น้อง ห้านขายเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ ฝน เสื้อหมอนมุ้งมีเบิดเนาะพี่น้องไปอยากได้ คันเสากึมอยู่ใกล้เสากึมสิซื้อเมื่อได้พี่น้อง ซื้อเมื่อใส่ห้องนอน พอดีคักอยู่เฮือนก็มีแล้วห้องหนึ่ง ยังห้องลูกชายยังบ่มีอยากได้ไปใส่ห้องลูกชายอยู่ ผลเจ้าของห้านเพิ่นก็ย่างมาสบายดีผมว่าเอามาอาอยู่ไสนี่ห้านตั้งอยู่ไสบอกใหม่
สาวัตถีครับ
สาวัตถี เมืองหยัง อำเภอหยัง
อำเภอ เมืองครับ
อำเภอเมือง หมู่บ้านสาวิถีบอกเอิ้น อ๋อ เสื้อก็มีพี่น้อง โอ้เตาแก๊สก็มีเนาะพี่น้อง เตาแก๊สก็มีนะคะทุกคนเตาแก๊สก็มี เก้าอี้ก็มีเนาะมีครบเบิด พัดลมก็มีกระติกก็มีพี่น้องเอ้ย หมอนก็มี ใครจะได้เปละพี่น้องติดถนนใหญ่ด้วยฮานเพิ่น ทางดำ เคยมากินข้าวอยู่บ้านเพิ่นเมื่อนั้นเนาะพี่น้องกับตู้ซิดกับ เสาไล่อะไรกันกับตู้คำพี่น้องเอ้ย อ๋อโต พัดลม ครัวเพิ่นกะประกอบ ว้าพี่น้อง
ได้ดูเด้อ นี่ปิดดึกจักหน่อยมันนี่
เครื่องใช้ไฟฟ้า พอได้อยากอุดหนุนซอยพี่ คมกระเซินได้เนาะพี่น้องพี่เอฮันพี่เอนี่ อยู่แถวนี้คือชื่อจักเพิ่นเบิดดอก ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุนซอยเพิ่นแหน่ผู้ใดอยู่ใกล้ เขตละแวกนี่กะ มีทุกอย่างเลยเครื่องใช้ ไฟฟ้า สาวกึมรีวิวให้เบิ่งแล้วหลายๆอย่างเดี๋ยวสิพาไปกินแกงหน่อไม้อยู่เฮือนเพิ่นต่อเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปต่ออยู่เฮือนปีคมเพิ่น
ตำเปรี้ยว
ถาซิมเด้อล่ะ
แม่ไปซ้าย
เพิ่นไปเอาเก้าอี้ ถาซิมเด้อถาซิมเด้อ ฝีมือของเอ้ยไล่
นี่ตำเผ็ดแล้วเลย
ข้าง
<laughs> อีหยังอะ
คือสิเผ็ดอยู่ดอก
นี่ตำเผ็ดได้เลยครับ
โอ้เจ้าบ่กินเผ็ดบ่ เรือนเอื้อยเพิ่นนี่กำลังใหญ่
ลาไปเอาอันสักกึ่มเดี๋ยวมันมีตะเล็ดจะมีบ่
ใหญ่เนาะทุกคนเนาะ หลังใหญ่แบบสะอาดสะอ้านเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า
ไปไกลต่างรถไปทางสักกึ่มหมดลูก
ปลาร้าต้องปลาร้าไหมเลยอร่อย
เรามาทำสะอาด เอาซิมซิมจ้าคุณ
ชิมให้ดูนะคะทุกคน
เลย ปากน้องบ่ได้อันนี้เด้ เพราะว่า กินยาเข้าไปเมื่อกี้เห็นไหม
แบบมันน่าเนาะ ลิ้นมันชา
มันบ่จักรสชาติ
พอละ ไม่ต้องเผ็ด
แต่แซ่บบ่แซ่บมีแต่ว่าพออย่างเดียว
อร่อยมาก
เผ็ดอยู่เด้อเราบ่เผ็ดเด้อ รอเพิ่นมากันเนาะ
เนี่ยรอถาเพิ่นมาก่อนเดี๋ยวเขาสิคลายเครื่อง
ขอบคุณค่ะ นี่ผมมากันมาแล้ว
ตำแล้วบ่
แอบ อืม
ตำบ่หลายเด้
กินบ่เบิดเนาะ
อืม
ตำพอดีกินเพราะว่าแกงใหม่พอ
สามสี่ปาก
เออแม่ล็อกตั้งไว้
เอาไปไปเก็บก่อน
แม่
ไปใส่ก่อน เวลากินข้าวต้องมัดไว้ตลอดเลยแม่นจะมันวุ่นวาย มันวุ่นวาย โอ้ถึงว่าให้มาคนใหญ่อีก
จานอยู่ในนั้นเนาะ
แล้วมันครบเด้อ
เดี๋ยวไปเอา อันนี้มานั่งก่อน
อยากทำเจ้าของเลย
หอมเด้
มาซีมไม่ค่อยแม่ข่อยซีมบ่ได้เลยนี่
ตักรส
ไม่จักรสชาติเลยเด้อนี่เด้อ
แม่ทีมรุ่นนี้กินเลย
โอ้เว้าอิหยังก็ได้ มันสิเสียชื่อนะ
เชื่อมั่นในฝีมือของสาวไร่เด้
มาเด้อพามีเอ้ย
มันบ่จักรสชาติอีนี่เด้อ ข้อยก็ใส่แต่บ่จักรสชาติก็ซิมเขาซิมเขาเทเข้มเขาเข้มเขา มาซิมให้แน่เว้าอีหลี ข้อยรู้สึกแต่ว่าเผ็ด
ได้หลาย หลายได้ไหม ตายเพชรสิได้ตำใหม่หอยนะ
บ่เด้มันกินยาแล้วมันรู้สึกแต่ว่าเผ็ด
จักแต่ว่าเฮ็ดบ่
อืม กินยังบ่จักรสชาตินะกินเผ็ดแห้งบ่
เฮ็ด เฮ็ดแห้งบ่
ขนาดตัดออกแล้วเด้ แสดงว่าพริกเผ็ดแห้ง
น้ำตาล น้ำตาลอีกเป็นงูอีกบ่ได้อีก
สรุปแล้วก็คือใส่เบิดทุกอัน
โอ้ยอย่าบอกคือ
เฮ็ดแห้งอีหลีเนาะ
อืม
ว้าว
บักพริกมันเผ็ด ว่าสิบ่เผ็ดอยู่เด้อ ยังเผ็ด
จะใส่จักพริกจักหมักจักเม็ด
หา
โอ้
เอาว่าบักพริกมันบ่เผ็ดเนาะ ค่อยตักออกเด้นี่
ถ้าว่าพริกบ่เผ็ด
ข่อยนะว่า
เลือดลาย
บักนาวได้พี่ใส่อยู่บ่
พ่อยังเลย
เผ็ดว่าซั่น เผ็ดเด้ เผ็ดก็กินโลดนะ
อืม
ได้บอกให้คนมือนักแฮงเผ็ด
อืม อือหือ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะทุกคน ตัก
สวัสดีจ้า
สาวสวยเพิ่น
ลูกใส่อีกคนนึง
อือหือ มาเลยทุกคนเลย
โอเคบ่
แมน
ตำเผ็ดแน่ขอโทษขออภัย
โอ้โห
เผ็ดเด้
พอดีแหละนุว่ะ
แล้วบ่ได้ตำหลายนะ
พอดีเย็นนี้ไม่ต้องนอน มาทุกคน มาจ้ะทุกคน พ่ออะไรพี่ร้ายแล้ว
นิกๆอย่าวุ่นวายบ่เอา ไปเอาไปนั่นละเดี๋ยวข้างล่างเอามาเลย
กินโซเลย
หอดบ่
บ่ เบิ่งกินกาแฟ ถ้าเขามีมันโอ้กินกับเพื่อนเนาะ
นี่ซ้ายมาพี่
แต่บอกว่าเนี่ย
ยาเพิ่นมานั่งกินเนี่ยเพิ่นอยากนั่งใกล้เฮา
แม่
กินโลดเพิ่นสิกินซำใดเด้
กินได้หลาย อ้าเหือ
ยังบ่อาบน้ำบ่นี่
ย่างไปย่างมาเหือแตก
ต้องอาบ
โอ้เหือเต็มหัวเลยค่ะ ยุงสอง
ตาเดียวกับลูกเฮาเลย
ยุงสอง
ขี่ฮ้อนพร้อมได้ค่ะ
ถูออกไป
ไปดิถอยลูก
อือหือ
ไปบอกพี่แพ้เอาเก้าอี้ออกด้วยสองตัว
ยำน้องใหม่พี่น้อง
อ๋อ กินเหมือนคือแกงเห็ดเลย
พายุนอกจอนเสียใจน้ำหอมมะลิลอยน้ำปลาค่ะ
เออจะเกเฮ็ดบ่
ซิมซิมพี่น้องซิมให้เบิ่ง
อ๋อแกงเห็ดเพาะ มาแกงเห็ดเพาะ
เฮ็ดเพาะก็บ่ได้
อร่อยมาก
บ่มีเนาะ มันมียังว่าเอามา
ตอนแรกก็เจ้าขายกัน
อร่อยมาก
เด้ เฮ็ดเพาะ
มาเลยทุกคน
โลละ600ตอนออกใหม่
แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเบิดแล้วเนาะ
ซิมก่อน ซิมกับพี่น้องแกงเห็ด
ๆกินได้จ้ะตามสบาย
ซิมกับพี่โก้มเลยเด้อบัดนี้
ข้าวเหนียวอยู่ข้างหลัง
โดย
เออเหนียวมากค่ะ
นี่ออกแล้วลูก
เอ้ยแล้วลูกสาวเจ้าเลยเอ้ย
เป็นบ่กิน
มาเด้อพามีเอ้ย
เอาแล้วอ้ายก็ไม่ได้มา
กินเลย
น้องพามีกับน้องเพ่
ใช้สะดวกลูกกินเลยก็ต้องรอดเนี่ย
พี่ก็ตักหลายค่ะ
เอากินกินให้มันอิ่มบ่อิ่ม
ก็บอกก็เผ็ด
บ่อิ่มยักกลับ พ่อไปกินน้ำก็ได้ หลาย
พอไปกินมื้ออื่นนี่แล้วมันหลาย
มันมีแนวอุ่นบ่มีหมอมี
บ่เป็นหยังพี่
มีหยังเลยเอ้ย
มันก็จะได้อยู่เพราะว่ามันบ่บูดมาซอยเนาะ
มีตู้เย็นมีหยังบ่
แกงหน่อไม้ที่บ่บูดดอกเราอะ
เปิดทัวร์บ่เคยมีมีใด
เอาไปที่ล่ะ
บ่เป็นหยังเลย เอาใส่ถุงแบบว่าใส่คอโฟมน้ำมันค่ะมันมาใส่แล้วก็ติด
เอาจานนี้ไปก็ได้ง่ายเลย
บ่มีหม่องร้านของเรา ปลาสลาย
โดย
สุดยอด
ข้าวเหนียวนะตามสบาย ก็เอิ้นน้องพิมพ์แน่
คุณฟังพิมพ์เบอร์มาเลย
มาเด้อสาวพิมพ์เอ้ยมาเด้อ FC กินข้าวเด้อมากิน
มาเด้อเซล่ามาเด้อพี่รอ
มากินข้าวบ้านเอ้ยคมเนาะมื้อนี้เพิ่นก็บาดมีแต่อาหารแซ่บๆแกงหน่อไม้ตำมะคุงทอดสิ้น ฝีมือของเอ้ยคม
กับสาวไร่
กับสาวไร่ตำมะคุง มากินน้ำกันเด้อเนาะ FC ทุกท่าน กินข้าวรอบแรง
แซ่บมีสลาย
แซ่บแล้วเนาะฝีมือเอ้ยคม ชุดยอด
แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเอาเด้อ
แซ่บพี่ คืออร่อยมาก
แล้วก็ตำ
ไม่ได้พี่น้องสิคุยให้เบิ่ง
โอ้เฮ็ดบาป คนที่กินตำมาหุ้ง คิดนะ อาจารย์นะ แซ่บแซ่บ แซ่บบ่ บ่กินบ่พริก
ว่า
กินบ่ได้เผ็ด
เอ็ม
แซ่บ
ขึ้นมือแม่ โอ้ยไม่เกียด
อืม
เอาเนี่ยเอาน้ำตาลใส่
มาได้พิซซ่าเด้อ น้องพิมพ์เด้อ
ตู้รู้เพิ่มมากเป็นสั่นอยู่
ขอกินอิ่มจากจะได้อะไร
กินได้ได้ตามสบายเนาะพี่เอาเก้าอี้มา
ไม่ได้เห็นยังสาวไรอ่ะ
เฮ็ดเองส้มตำให้น้อง
โอ้ เจ้ากินบ่ได้บ่ฮัม
น้อง น้องกินเผ็ดบ่ได้
แม่ขนาดข่อยยังว่าเผ็ด เนาะ มานั่งใกล้ๆเอื้อย โอ้ยทุกคนมีข้าวกับเจ้าข้าวเหนียวป๊าบเออกิน
ใส่ข้าวเจ้าบะหมี่เหรอวะ
นี่เราไปเอาข้าวเจ้าก่อนเห็นบ่
ใส่ ก็บุเห็นสลัด
มาทุกคนเอาอะไรมา
มึงข้าวเจ้าเหรอ
ฮะ
ข้าวเจ้า บ่มีเหรอวะ
มาเด้อ FC เด้อป้าของเจ้าก็เป็นแต่แซ่บแต่ซิมเลยเด้อ
แม่
แซ่บ
อร่อยมาก
ใช่ยังแน่เนี่ย เออไอ้คนนั้น
นั่งเลยตามสบายู
หน
มาครบเด้อ
มันอยู่ไหนละมาเลย
สิ่งแหงเนาะทุกคน
บ่ครบหรอกใกล้ห้าสิ
ก็ไปนั่งคนได้ไอ้กอง
อืม
ได้ครับผมจะแบ็คโฮ
เดี๋ยวมานั่งทาง
โดย
เดี๋ยวเอา
อืม
ตัวเสียบออกก่อน
เจ้าน้ำมาเห็นอะไร
ตัวเสียบนี้ตัวเสียบ
บ่เป็นหยังหรอกพี่พนังรถ
พี่ใส่ข่อยนั่งหัวปวดมันสิปวด
วอมสิเขาเจ้านั่งนี่ก็ได้ไอ้พวกมันใหญ่
เป็นคือเก่า
เฮ้ย
ใส่ แม่นอยู่เนาะ พี่ก้มนางให้ก็ได้มันจังบ่เห็น
เออเจ้านั่งนี่
ก็ให้ข่อยออกหน้ากล้อง
เอ้าสิเป็นหยัง
อืม
แต่อายก็
พี่คมเป็นอายกล้อง
ให้ข่อย
ไม่เป็นไร
แต่อายกล้อง
ขอบคุณพี่คมเนาะเป็นเรียกอาหารเฮามาสุดยอดมาก
แม่ คุณได้คมหลายๆเด้อเนาะ
นี่กินดีๆนะเห็นแบบนั้นลูกไปซ่องมึงเจ้าของในกล่องไม่ได้อายเพิ่นดิ
ยำบ่ครับ
เอาไปส่องเอง
จะได้บ่เห็นใน YouTube ป้าเคยโตขึ้นเดี๋ยวเขาหัดเราเลย
อายเพิ่นแม่ลูก
เบิ่งใน YouTube เด้อ แต่ว่ามึงจะส่อง YouTube เขาขึ้นเด้อ
กล่องต่างกัน
แซ่บแซ่บ
พร้อมเนาะ
มามากินน้ำกันฮะมาพี่
กินไหม
เมื่อใดพามีเพิ่น
เอามามา
นี่เดี๋ยวจังพาน้องออกมา
นั่งเลยเออนั่งกินน้ำกัน
เดี๋ยวสิว่าโอ้ยงามเพิ่นบ่อยู่พากันออกมากินข้าวพี่
นี่เครื่องบ่เขา
เอาวะ
เออเอ็นเชื่อเหรอ
ไปหาเพิ่นบางแรงได้เข้าไปเพราะว่า6 โมง ได้เข้าไปหาน้องพิมพ์บ่
ไป
เป็นจังไดเนี่ย
เพิ่นไอ้นี่ถอดสายออกแล้ว
ถอดออก
สายออกหลายอย่างแล้ว
ออกแล้ว
ออกซิเจนออกไป
ออกแล้วค่ะ
เดี๋ยว
แม่
ครับ
บ่แสบเลย ตำจังได
อันนี้บอก
ตำบักหุ่งเพิ่นล่ะ
นั่นน่ะเพิ่นออกมาแล้วบ่มีเครื่องอุปกรณ์
เดี๋ยว ที่ว่าเพิ่นแม่ถึงตอนพากันออกไปเยี่ยมเมื่อยเจ็บ
เป็นเจ็บแผล
แม่ไปเอาน้ำข้นให้ตุนแม่
บ่ได้กินจักเทื่อดอกแม่
จังหวะเอ้ยกินเบิดป้าแม่เด้
อืม
เจ้าคือเห็นเพิ่นแล้วคือนอนลงๆบ่
กินฮอดลูก ไฟค่ะ จะมาจับไปได้เลย มันเป็นยังไงจับ
อันนี้เพิ่นยังน้อยอยู่ตอนนู้นเราใหญ่เริ่มจะเป็นบ่าวเลยแล้วเราง่ายกับซ้อนบ่าวเลย
แก้วด้วยค่ะแก้ว
คนเริ่มเปลี่ยนสี คนแข่งเริ่มหล่นไหม
แซ่บบ่แกงหน่อไม้เข้มบ่
แซ่บพี่ พอดีแซ่บ
แต่พวกนี้ก็แสบเลย
เดี๋ยว
บ่เค็มพอดีแซ่บ ที่เสื้อบอลทำไม
หน่อไม้ซื้อเอาพอดีเพิ่นสับมาขาย
ไม่ใหม่หวานๆเนาะ